คุณพี่ที่เป็นเจ้าของพระเนี่ยเขาอาจจะไม่แบบเปิดเผยตัวตนนะฮะสังกัจจายเนื้อเกสร กับตุ๊กตาใหญ่เขาเนี่ยลองต้องลองดูพี่ว่าสององค์เนี่ยคู่เนี่ยถ้าอยู่ตัวเลขอยู่สักประมาณเท่าไหร่พี่อยากจะปล่อย
ถ้าคู่นี้แปดหมื่นได้ไหมลองต่อดู ถ้าคู่นี้แปดหมื่นได้ไหม ลองต่อดู
จริงๆชุดเนี่ยเป็นน่าจะเป็นชุดทีเด็ดเลยที่ผมมาวันนี้นะ
ครับไม่งั้นก็ไม่มาหรอกเสียเวลา
เอางี้คุยราคาก่อนดีกว่า
อ่า
ไม่ส่องดีกว่า
อ่า
สามองค์นี้เท่าไหร่
เจ็ดแสนบาท
สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับวันนี้เนี่ยออกมาเช่าพระนอกสถานที่กันนะฮะก็ตามคำเรียกร้องนะครับมีพี่ๆ FC ถามมาเยอะเลยเมื่อไหร่จะได้ออกไปเช่าพระข้างนอกนะฮะก็วันนี้จัดให้แล้วนะครับซึ่งเจ้าของพระเนี่ยส่งรูปมาที่ ไลน์ แอส ไอ เอ็ม หัตถ์เทพนะฮะผมก็ดูเนี่ยพระเนี่ยมีโอกาสแท้เลยก็มานัดเจอกันนะครับแต่อย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของพระเองเขาบอกว่ามาถ่ายมาทำคอนเทนต์ได้นะแต่เขาไม่สะดวกออกหน้ากล้องนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องแบบเหมือนกับว่าเช่าไปนะครับแล้วก็ถ่ายแค่ผมไปเร็วๆนะครับแล้วก็ดู action ของผมนะฮะแล้วก็ดูที่พระนะครับก็ไปดูว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้เช่าพระอะไรบ้างนะครับและทั้งหมดเนี่ยจะจบที่เท่าไหร่อ่าเดี๋ยวไปรับชม โอเคนะครับตอนนี้มาแล้วฮะถึงสถานที่เช่าพระแล้วนะครับเดี๋ยวสวัสดีพี่ก่อนนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวแจ้งก่อนนะครับคุณพี่ที่เป็นเจ้าของพระเนี่ยเขาอาจจะไม่แบบเปิดเผยตัวตนนะฮะเพราะเวลาเราเช่าพระเราก็ต้องให้เกียรติคนปล่อยพระด้วยว่าสะดวกไหมที่แบบจะจะให้แบบเห็นหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราอาจจะดูพระไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พูดคุยกับพี่เขาไป วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าโชคดีมากพี่เขาเนี่ยเก็บพระเก่าเยอะมากแล้วก่อนที่จะเปิดกล้องเนี่ยผมได้คุยกับพี่เขาเบื้องต้นไปบางบางส่วนแล้วนะครับซึ่งพี่เขาเนี่ย มีพระเก่าด้วยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลองคุยกับพี่เขาดูแล้วก็ให้พี่เขาเอาพระเก่าๆมาให้ดูด้วยนะฮะถือว่าได้แลกเปลี่ยนความรู้ด้วยครับอ่ะพี่สวัสดีพี่ฮะ
สวัสดีครับ
ขอขอดูขอดูพระที่เมื่อกี้เราพูดคุยกันเมื่อกี้ อ่าพระเก่าพี่ก็ได้ฮะ
อ๋อโอเค
บางอย่างเนี่ยผมผมไม่ไม่ค่อยถนัดนะพี่ฝากพี่แบบแนะนำผมแล้วกัน นี่นะครับพระชุดนี้เป็นเป็นพระเก่านะครับเป็นหลวงปู่ศุขใช่ไหมครับพี่องค์แรกเป็นพิมพ์ประธานมณฑลแต่เป็นช่างชาวบ้านใช่ไหมฮะอันนี้พิมพ์รัศมี
หลวงปู่ศุขใช่ ใช่ ใช่ใช่หลวงปู่ทั้งคู่
อ๋อเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นพระชุดเป็นพระเก่านะหายากนะ
ใช่ด้านหลังจะมีรอยจานหมดเลย
คือพระพิมพ์นี้เห็นพี่บอกว่าเราจะดูรอยจานของหลวงปู่ศุขเป็นหลักด้วยแล้วก็ดูเนื้อตะกั่ว
ใช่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  ใช่แล้วดูขอบข้าง
ซึ่ง เนื้อเขาจะมีความเก่า
ใช่ใช่
แล้วก็ดูเลยฮะ
ดอกขอบข้าง
ขอบข้างอ๋อครับ
รอยตัด รอยตัดซึ่งคนเห็นบ่อยๆก็จะจะจะเก่ง
ครับแล้วก็จะมีเป็นหลวงปู่ทิมนี่ออกวัดเยลานะฮะ
ครับ
แล้วก็มีอินโดจีนนะฮะเดี๋ยวพี่ถามไปหนึ่งอินโดจีนเนี่ย เป็นพระเก่านะ
ใช่
แต่ทำไมราคาเขาไม่ค่อยไปเลยพี่เพราะผมว่าพี่น่าซื้อมาหลายปีแล้วนะ
มัน ผมมีอยู่ประมาณเกือบสองร้อยองค์ผมมีอยู่ประมาณเกือบสองร้อยองค์
ฮะ นี่เหรอ
ใช่ โหซื้อมาตั้งแต่ราคาสมัยมันองค์ละประมาณ สองพันห้าร้อย
องค์ละสองพันห้าร้อย
ใช่
กี่ปีเลยพี่
จำไม่ได้ แต่ถ้าไม่มีโค้ดองค์ละพันกว่าบาท
แต่เขาจะเล่นที่มีโค้ดกันใช่ไหมฮะ
ผมเก็บมีทั้งผมเก็บทั้งมีโค้ดทั้งไม่มีโค้ด
แต่คือพระเนี่ยการหล่อการสร้างเหมือนกันเลย
เหมือนกัน
แต่แค่กับมีโค้ดกับไม่มีโค้ด
ใช่
โทษนะพี่ตอนนี้ราคาขึ้นไปองค์เท่าไหร่แล้วฮะพอจะตามไหมฮะ
มันเคยขึ้นไปถึงองค์ประมาณ สองหมื่น ไปปลายๆนะมีโค้ดอะแล้วแต่พิมพ์ถูกสุดนะ
ครับ
พิมพ์ A ผมเคยซื้อแพงสุดองค์ประมาณเกือบแสน
อ๋อ
พิมพ์ A พิมพ์ A มือมือแตกหูมีขีด
อ๋อ
นิยมสุด
อินโดจีนเขาก็เล่นเป็นเป็นบล็อกนิยม
A B C
และอย่างนี้เป็นพิมพ์เลยฮะ
พิมพ์สังคติสั้นธรรมดา
ก็ก็ไม่ได้นิยม
ก็นิยมในระดับหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าพระธรรมดาดูง่ายได้ดูง่ายอันนี้พิมพ์ต้อนะเดี๋ยวโทษ
อ๋อ แสดงว่าองค์องค์หนึ่งก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสองหมื่นบวกลบได้ไหมพี่
ใช่สองหมื่นบวกลบไป
อ๋อแสดงว่าราคาเขาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้จริงๆเป็นพระที่น่าเก็บนะเพราะหนึ่งเป็นพระเก่าแล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษกศักดิ์สิทธิ์มากเลย
ใช่ น่าเก็บอะ แต่ว่าอาจจะ ด้วยความใหญ่แล้วก็หนักคอ
อ๋ออย่างที่บอกว่ายุคนี้พระกริ่งหรือพระที่องค์ใหญ่ๆค่อนข้างที่จะปล่อยลำบากนิดนึงเกี่ยวไหมฮะเพราะคนรุ่นใหม่เขาชอบพระเล็กๆอะไรเงี้ย
ใช่แต่ ใช่ ใช่ถูกต้อง
เนาะมีมีส่วนนะพี่
ถูกต้องครับถูกต้อง
อืมครับ
อันนี้เป็น หลวงปู่สุขแต่ออกวัดห้วยตาล
อ๋อนี่ก็อีกองค์นะฮะอันนี้เป็นเนื้อเนื้อตะกั่วเหมือนกันนะครับแล้วเมื่อกี้ที่ผมดูเนี่ยเขาจะมีเป็นหลวงพ่อพุมวัดช่องแคนะฮะจริงๆพิมพ์เนี้ยที่ผมเคยเจอเขาจะมีข้างหลังมียันหรือไม่มียัน
ใช่ครับ กับ หลังยันสิบ
ถ้ายันสิบจะแพงกว่าไหม
แพงกว่า
พี่ผมเห็นพระพี่มีมีบงมีโบติดนี่คือเคย
เมื่อก่อนส่งประกวดทุกงาน
แล้วโทษนะใบอยู่ไหม
อยู่หมดทุกวันแต่ไม่รู้มาอยู่ไหม
แล้วฮะ อ๋อแต่หาไม่ได้แล้วไม่รู้ไปอยู่ไหน
น่าจะมีอยู่แหละ
ต้องไปรื้อดูอีกทีค่อนข้างลำบากเลย
ต้องรื้อดูอีกทีใช่ก็มีอยู่ฮะมีอยู่
อีกองค์หนึ่งอันนี้ผมเห็นเนี่ยเป็นเป็นปากน้ำนะฮะอันนี้เป็นรุ่นสามพิมพ์ตื้น
ปากน้ำ พิมพ์ตื้น
แล้วอีกองค์นี้น่าซื้อนะพี่นะปล่อยไหมพี่
อยู่ที่ราคาเท่าไหร่
นี่อยู่ที่ราคาเท่าไหร่พี่
องค์นี้เหรอ
โหพี่ขอบคุณมากครับ
วันนี้ซื้อได้เท่าไหร่
พี่ปล่อยเท่าไหร่พี่แบ่งน้องเอ็มเท่าไหร่นะเราบอกก่อน
สามหมื่นเก้าอ่ะ
สามหมื่นเก้า
ใช่
สามหมื่นห้าได้ไหม
ลองดูก่อนมีหน้ามีตานะ
อืมต้องต้องหาเงาแบบให้มันบังให้มันเห็นเหลี่ยมถึงจะเห็นจะขึ้นหน้า
สมัยก่อนไม่สวยจริงๆมันไม่ไม่ติดรางวัล
อันนี้เนื้อเขาเนื้อเขาเข้มดีนะ
ใช่ดูง่ายฮะโซนนี้ดูง่ายแท้แท้แท้ตาเปล่า
คือ คือพระปล่อยอยู่องค์หนึ่งก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่
น่าจะประมาณนี้แหละใช่
เขามีผง มวลสารดีๆเยอะเลยของหลวงปู่โต๊ะก็มีให้ไปเป็นผงอีเจหลวงปู่โต๊ะนะฮะรุ่นนี้
ใช่ ประสบการณ์ผมก็มาจากที่เริ่มเก็บพระก็ส่วนหนึ่งมาจากวัดปากน้ำแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่
แสดงว่าพี่เริ่มเริ่มเก็บพระเครื่องก็ปักน้ำมาก่อนเลย
ใช่ปากน้ำผมก็มีเกือบร้อยองค์อ่ะเกือบร้อยองค์อ่ะ
ฮะ พิมพ์ตื้นเนี้ย
มีทั้งตื้นพิมพ์หนึ่งมีมีมีหมดทุกพิมพ์
โห พระพี่เขาเยอะจริงๆและและองค์นี้สามหมื่นห้าให้น้องเอ็มได้ไหมไหนๆก็มีเยอะขนาดนี้แล้ว
ถ้าตัวเองได้ก็แบ่งให้
อ๋อโอเคฮะอ่ะซื้อก่อนเลยองค์แรกขอบคุณมากครับพี่สามหมื่นห้าครับเอาวางก่อนเลยฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจริงๆสนใจอยู่เหมือนกัน
พวกปุสุกไม่ได้ขายหรอกปุสุกก็ติดมาแล้วก็อ่ะแล้วเอามาให้ดูไม่ได้ไม่ไม่ได้เปิดราคา
อ๋อ อ๋อแต่แต่ชุดอันตรงนี้อาจจะไม่ได้ขายเนอะ
ไม่ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
แต่อันนี้อันนี้ขายแล้วนะ
อ่าอันนี้ขายแบ่งให้ไปแบ่งเอาไว้ให้เอาไปใช้
โอเคนะครับ อ่าเอานี้ผมเก็บคืนพี่ไว้ก่อนนะฮะได้ความรู้ด้วยนะครับแล้วก็ได้พระ มาด้วยนะครับวันนี้ องค์หนึ่งแล้วพี่ โทษนะกล่องนี้ดูได้ไหมฮะ
ดูได้ครับ
โอเคฮะขอดูนะฮะนี่ฮะ อ๋ออันนี้ก็มีทีเด็ดนะครับอันนี้เป็นปู่ทวดนะฮะพิมพ์ A ส่วนอันนี้น่าจะเป็น
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณของ
วัดสุทัศน์ครับ
เอ่อเจ้าคุณศรี
ใช่ครับ
นะครับอุ้ยนี่เขาเล่นกันแพงนะปัจจุบันองค์หนึ่งนี้ต้องมี
หลักแสน
สองสามแสนได้ไหม
ได้ครับบวกลบประมาณนี้นิยมสุดเป็นฐานพระที่ปนี้เป็นไข่ปลาตรงฐานนะครับ อันนี้
แล้วองค์องค์องค์นี้นี่คือปล่อยไหมฮะ
ไม่ได้ขายครับไม่ได้ขายครับ
วะถ้าถ้าถ้าปล่อยปล่อยอะไรฮะ
ไม่ได้ขายเลยประสบการณ์เยอะ
ต่อไป หลวงปู่ทวดผมนั่งดูนะพระเขาแบบดูง่ายมากนะจริงๆบางอย่างผมก็ไม่ถนัดนะวันนี้เนี่ยมาเนี่ยพี่เขาเอาพระให้ดูเนี่ยเหมือนเติมความรู้เลยนะเราดูพระแท้บ่อยๆเนี่ยมันทำให้เราเก่งไหม
ใช่ถูกต้องครับต้องเห็นพระแท้
คือ ผมจะเจอหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณหลวงปู่ทิมอะไรแบบทั่วไปที่เราเจอกันในท้องตลาดแต่วันนี้เนี่ยมาเจอพี่เขาเนี่ยเขามีพระเก่าๆให้ดูซึ่งพระพวกเนี้ยส่วนมากจะอยู่กับคนเก็บรุ่นเก่าๆผมอยู่ร้านเนี่ยก็จะมีพระพิมพ์พวกนี้มาให้ดูเยอะเลยแต่บางทีเราเราเจอแบบ บวมบ้างตื้นบ้างบางทีมันมันดูบ่อยๆมันติดตาไงพี่แล้วหาของจริงค่อนข้างยาก
มัน ใช่ใช่ ใช่ใช่
วันนี้ก็เลยเหมือนแบบมาเติมพลังมาเติมความรู้นะฮะต้องขอบคุณพี่อีกทีนะอันนี้เป็นเนื้อนวโลหะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่
อ่าอันนี้เป็นพิมพ์ A นะฮะ
พิมพ์เอครับ
จริงๆเขาจะมีทองเหลือง
ทองออกออกทองเหลืองแล้วออกเหลืองก็ออกแดง
เอาทอง เหลืองอ่า
เป็นทองผสมฮะ
เป็นทองผสมกับกับเนื้อนวโลหะเลยจริงๆนวโลหะหายาก
ใช่ออก ใช่ใช่ครับ หายากกว่าแพงกว่า
จริงๆผมเพิ่งรู้นะผมคิดว่ามีมีแค่เนื้อเนื้อเนื้อทองเหลืองอะไรเนื้อทองเนื้อทองเหลืองที่ออกแดงๆแค่เนื้อเดียวเพิ่งรู้ว่าจริงๆมีนวโลหะด้วย
ใช่ไม่นวโลหะ
อันนี้คือเป็นนวะอย่างเดียวเลยนะ
นวะฮะนวะโลหะ
แล้วก็พระเนี่ยบอกเลยฮะดูง่ายมากครับไอ้เม็ดที่ฝังอยู่ตามองค์พระนี่ก็จะเป็นพวกเม็ดดินเก่าๆนะ
ใช่ถ้าจะเป็นในตัวใช่ที่เป็นขี้เบ้าขี้เบ้า
ในในยุคนู้น เดิม อ๋อเป็นขี้เบ้าอ่า
ขี้เบ้าอ่ะขี้เบ้า
อันนี้เห็นเยอะมากเห็นชัดมาก
ใช่พระไม่ได้ใช้เลย
ครับ
มาอย่างนี้เลยฮะ
โทษนะพี่องค์เนี่ย ปัจจุบันเล่นกันประมาณเท่าไหร่
ผมว่าประมาณเกือบเกือบล้านสมัยก่อนล้านกว่าล้านกว่าบาท
คือปู่ทวดช่วงก่อนจะราคาดีนะ
แพงมากแพงมากฮะ
ใช่ไหมฮะอันนี้ผมเก็บปิดคืนพี่ก่อนนะฮะอันนี้เป็นชุดที่พี่เขาเก็บนะครับจริงๆชุดหลักๆที่พี่เขาจะปล่อยเนี่ยก็คือนี่เลยกระเป๋าใบนี้เลยพี่มีพระอะไรอีกไหมฮะ
เหรียญอะไรเหรียญมหาเหรียญมหาลาภอะไรเนี่ย
เอาแล้ว ไม่พี่พบโอมไงโอ้โห
เอาเหรอ
อันนี้เหรียญมหาลาภนะครับ
ใช่
ของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค อันนี้กี่ตังค์ครับพี่
เอ็มซื้อได้เท่าไหร่
บางทีราคาตามไม่ทัน แล้วก็
สี่หมื่นเปิดไปสี่หมื่น
พ่อพรหมเนี่ยจริงๆช่วงก่อนน่ะแพงกว่าหลวงปู่โต๊ะอีกพี่จำได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จำได้สมัยนั้นแพง
น่าจะมันหกเจ็ดปีแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
แต่แต่ช่วงเนี้ย
พอโตขึ้นมา
คือหลวงปู่โต๊ะมีราคาที่ขยับไปแบบได้ได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่มี ใช่
ผมไม่แน่ใจว่าสี่หมื่นเป็นราคาเก่าแล้ว
ไม่รู้ผมก็เปิดไปผมก็ตรงว่าผมก็ตามไม่ทันหรอก
ถ้าซื้ออยู่สักประมาณอ่ะสักสามหมื่นผมว่าผมผมยังพอแบบเออไปปล่อยแบ่งปันต่อได้ต้องต้องถามพี่ที่ปล่อยไหม
สามหมื่นห้าได้ไหม
อืม ถ้าซื้อสามหมื่นเนี่ยไปไปเปิดถ้าสามสิบห้าหรืออะไรจะพอได้อยู่
ขายให้
อ่ะขอบคุณมากครับ อ่านี่ฮะได้เหรียญพระพรหมวัดช่องแคเป็นเหรียญมหาลาภอีกเหรียญหนึ่งนะฮะพี่เขาแบ่งให้นะฮะต่อไปนะผมจะมาดูอันนี้ชุดนี้นะจริงๆพี่เขาเตรียมมาให้เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ฮะกล่องเนี่ยพี่เขาบอกว่าจะเอามาให้ผมซึ่งตอนแรกที่ผมเปิดดูอ่ะในในไลน์เป็นชุดเนี่ยที่ส่งมาให้ก็จะมีเป็นรูปเหมือน พิมพ์ใหญ่นะครับ ในกล่องนี้จะเป็นพวกสมเด็จพิมพ์คะแนนหลังยันลึกนะครับและอันนี้เป็นน่าจะเป็นพระชัยวัฒน์องค์เล็กๆองค์หนึ่ง กล่องนี้เป็นกลีบบัวใหญ่นะครับอันนี้เป็นตุ๊กตาใหญ่ส่วนกล่องนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะ นี่เป็นสังกระจายนะฮะ นี่นะครับเป็นนักคณะนะครับแล้วก็เป็นกระหนกข้างอุ้ยมีตะกรุดทองคำด้วย นะฮะพระเขาจะสร้างน้อยนะครับอันนี้เป็นเหรียญจิโก้นะครับจิโก้บล็อกอะไรเนี่ยเป็นบล็อกสามนะครับคือบล็อกเนี่ยจะเป็นบล็อกปีสองห้าหนึ่งหกก็คือเขาจะไม่มีรอยจานนะฮะแต่องค์นี้ทองหนามากเลย อันนี้เป็นรูปเหมือนพิมพ์ใหญ่นะครับของหลวงปู่โต๊ะนะฮะ
ครับ ครับ
คือพระเนี่ยบล็อกแตกสองข้างเนี่ยเขาสร้าง หนึ่งหมื่น องค์ปล่อยอยู่องค์ละ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นแปดพัน ต้องถามพี่ว่าถ้าผมซื้อสักประมาณ หมื่นห้าพัน เนี่ยขอพี่ก่อนเลยฮะ
โอเค
องค์องค์นี้ได้ก่อนนะ
ได้ครับได้
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ไปไปก่อนเลยฮะกลีบบัวใหญ่เนี่ยเท่าที่ดูนะครับอย่างเงี้ยถ้าได้สักองค์ละหมื่นเนี่ยพี่ ได้นะ
ได้ครับได้
โอเคนะฮะสังกระจายเนื้อเกสร กับตุ๊กตาใหญ่เขาเนี่ยลองต้องลองดูพี่ว่าสององค์เนี่ยคู่เนี่ยถ้าอยู่ตัวเลขอยู่สักประมาณเท่าไหร่พี่อยากจะปล่อย
ถ้าคู่นี้แปดหมื่นได้ไหม
อุ้ยอุ้ย
ลองต่อดู
ตีกลมๆนะพี่ประมาณสามสามสามสองหกหกหมื่นหกหมื่นหกหมื่นห้า
โอเคหกหมื่นห้าได้ได้อ่ะหกหมื่นห้าจบไป
อ่ะโอเคฮะ อันนี้เป็นคะแนนยันลึกนะฮะแล้วก็เป็นพระชัยวัฒน์พิมพ์พุทโธ
ครับ
พระเรียบร้อยดีนะครับจริงๆพี่เขาเก็บพระดีนะพระเขาเดิมเดิมมากๆพระชัยวัฒน์พุทโธเนี่ยองค์หนึ่งนะฮะมีการซื้อขายองค์อาจจะหมื่นห้าถึงสองหมื่นแล้วแต่สภาพแล้วแต่การปล่อยนะครับอย่างคู่เนี่ยขอสักสามหมื่นได้ไหม
ครับ สามหมื่นสองก็แล้วกัน
เอาเอานะอีกสองพันผมไปได้
โอเค ได้ได้โอเค
โอเคฮะ
แบ่งแบ่งกันไป
อุ้ยอุ้ยต่อไปนะฮะเมื่อกี้มันมีค้างอยู่องค์หนึ่งนะครับสมเด็จระฆังหลังเรียบจริงๆรุ่นนี้ข้างหลังเขาจะเป็นยันสิบกับไม่มียัน
มี มียันสิบกับไม่ยันสิบ
แต่ถ้ามียันเนี่ยจะแพงกว่า
แพงกว่าเท่าหนึ่ง
อย่างอย่างองค์ถ้ามียันเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณองค์เก้าหมื่นแสนหนึ่ง
เก้าหมื่นบวกลบถ้าสวยแชมป์แบบเหลืองๆหน่อยๆก็แสนกว่าบาท
ถ้าครึ่งหนึ่งก็อยู่สักสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าได้ไหม
สี่หมื่นห้าห้าหมื่นประมาณเนี้ย
โอ้ยห้าหมื่นก็กำไรผมแล้วพี่นิดนึง
สี่หมื่นห้าขาย
ได้นะ
ได้ครับได้
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้โหนี่พี่เขาเมตตาผมจริงเลยต่อเลยฮะจริงๆชุดเนี่ยเป็นน่าจะเป็นชุดที่เด็ดเลยที่ผมมาวันนี้นะ
ครับไม่งั้นก็ไม่มาหรอก <laughs> เสียเวลา
เอางี้คุยราคาก่อนดีกว่า
อ่า
ไม่ส่องดีกว่า
อ่า
สามองค์นี้เท่าไหร่ฮะ
อ่ะกล่องนี้เปิด สามองค์ก็เจ็ดแสนบาท
เดี๋ยวผมคำนวณก่อนนะ
นั่งทางในก่อน
เดี๋ยวผมต่อราคาก่อนแล้วกันต่อเสร็จปุ๊บแล้วเราดูพระ
เออ
พระเรียบร้อยจ่ายตังค์
เออ
อ่าปกติต้องดูพระก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่พี่ผมบอกก่อนพระพี่เขาดีๆงั้นเลย
ครับ
นะเพราะนั้นบางทีเราเราฟังราคาปุ๊บราคาได้ เราดูพระแล้วเราก็จ่ายตังค์ซึ่งพี่คนนี้เป็นคนคุยง่ายมากนะครับสังเกตจากพระที่ ตั้งแต่ช่วงแรกแล้วอ่ะแบ่งได้แบ่งได้แบ่งเอาไปเอาไปก็เจ็ดแสนโอเคนะพี่อย่างนี้ถ้าผมไม่ต่อเลยเนี่ยก็หาว่าเอ้ยหลุดราคาหรือเปล่าผมขอสองหมื่นได้ไหม
ครับ
หกแสนแปด
หกแสนแปดอ่ะขายไป
ผมบอกก่อนเพราะบางทีเนี่ยเอ้ยเปิดหลุดราคาแล้วทำไมคุณเอ็มซื้อง่ายจังเลยบางทีเราก็ต้องมีตัวเลขที่สวนบ้างเพื่อที่อะไรฮะอย่างน้อยเนี่ยค่ารถค่าน้ำมัน
ใช่ใช่
วันนี้เติมน้ำมันเครื่องบินโหแพงเลยต้องสองหมื่นนะ
ใช่
อ้าวหกแสนแปดนะ
โอเค
อ่าเรียบร้อยนะฮะ
จบกันครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมแกะดูเลยนะฮะชุดนี้ก็ขออนุญาตดู ความเรียบร้อยก่อนนะฮะโทษนะพี่ตอนนั้นเช่ามาแพงไหม
ไม่แพง
กระหนกข้างกับนะฮะนะ สององค์นี้เช่ามาเท่าไหร่พี่
ราคาทอง
เช่าราคาทอง สามหมื่น
ไม่ถึง
ไม่ถึงด้วย หู นี่นะฮะพี่เขาเก็บคู่นี้นะครับตะกรุดทองคำนะฮะเขาเก็บองค์หนึ่งเนี่ยประมาณสองหมื่นบวกลบ ก็คือราคาทองคำดีๆนั่นเองเรียบร้อยนะฮะสามองค์นี้เนี่ยดูแล้วพระพี่เขาแท้ดูง่ายมากเพราะอย่างที่บอกพี่เขาเก็บมาผมว่าต้องมีสิบห้าปียี่สิบปีนะก็ซื้อมาองค์สองหมื่นเนี่ยมาเลยครับพี่ผมคำนวณอีกหนึ่งรอบนะครับอันนี้หกแสนแปดอันนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนี้หมื่นหนึ่งอันนี้สามหมื่นอันนี้สามหมื่นห้าสี่หมื่นห้าสามหมื่นห้าสามหมื่น บวกสามหมื่นสองนี่นะครับทั้งหมดเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ
ไหนๆคุณเอ็มก็เดินทางมาไกลมากแล้ว จี พี เอส ผิดอีก
ไปนู่นมาฮะไปเดอะมอลล์บางกะปิมาด้วยก็เลยช้า
อ๋ออาค่าเสียเวลารถให้อีกหมื่นกว่าบาทก็คิดไปเก้าแสนถ้วน
อ้าวจริงนะพี่
จริงครับ
เก้าแสนบาทนะ
ใช่
ขอบคุณมากครับพี่
อ่า
อ่าโอ้โหพี่ก็ลดให้นะสุดท้ายอ่าผมโอนให้เก้าแสนนะครับพี่เขาเมตตานะฮะอ่ะขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ครับอันนี้เข้าเข้ายัง
โอเคเรียบร้อยครับ
โอเคอ่ะผมโอนเงินให้พี่เขาเรียบร้อยนะฮะก็เรียบร้อยนะครับจบไปอีกหนึ่งวันนะครับในการรับเช่าพระของผมนะอย่างวันนี้เนี่ยผมก็เดินทางมานอกสถานที่นะฮะก็ต้องขอบคุณคุณพี่ท่านนี้ด้วยที่นะครับให้ผมมาเช่าพระแล้วก็ลดราคาให้ผมอีกแล้วก็แบ่งปันให้ผมอีกนะก็ขอบคุณพี่เขามากๆเลยนะครับส่วนในครั้งหน้านะจะมีไปเช่าที่ไหนอีกนะอย่าลืมฝากกดติดตามแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ